Welcome to ออฟฟิศศูนย์จุดสี่
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
กลับมาพบกับรายการ
ออฟฟิศ ศูนย์จุดสี่
ฝันโคตรไกล
แต่ไปยังไม่ถึงครับ
อยู่กับพี่น้อมแท็กบักน้อมครับ
แล้วก็โอมโอมสิริครับผม
ครับผมนี่คือการจัดรายการแบบไอ้เหี้ย
Social Distancing
ครับผมนี่สองเมตรเลยนะ ห่างกันแถมใส่หน้ากากด้วย
เออ
เออ
สุดๆ นะครับ
หัวข้อในวันนี้ของเราคืออะไรครับ
อ่ะคืออะไรยังไม่ได้คิดเลยพี่หนอม
เออ
คืออะไร
เมื่อกี้เราคุยกันก่อนจะอัดเบาๆบอกว่าแม่งปัญหาคือตอนเนี้ย work from home มาอาทิตย์หนึ่งอะ
ครับ
เต็มๆเหมือนกับ
ผมนี่จะจบอาทิตย์ที่สอง
เออคุณเข้าวีคสองแล้วเราจะมาคุยว่าปัญหาของการ work from home จริงๆอะแม่งคืออะไรแบบทรมานรู้สึกยังไงแค่ไหนบ้าง
เออ
อันนี้แชร์ในมุมนะ
ครับ เพราะว่าคราวที่แล้วเราพูดถึงเรื่องของ เก้า เทคนิคในการเพิ่ม productivity ในเรื่อง
อืม
work from home
ใช่
อืม
แต่อันเนี้ยมันจะเป็นในแง่ของ
ปัญหา
ปัญหาจริงๆ
ครับ
เออคุณเจออะไรบ้าง <laughs> คุณเจองานเยอะขึ้นมา
<laughs> งานเยอะขึ้นคือ
ใช่ไหม
งานเยอะขึ้นไหม เออ เราเรารู้สึกว่าความถี่ของงานมันเยอะขึ้น แปลกดี
อืม อืม
มันเป็นอะไรที่มันมันเหนือความคาดหมายจาก จากตอนแรกที่หลังจากบริษัทประกาศว่า เฮ้ย จะ work from home แล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออ เรารู้สึกว่า เฮ้ยทำไมเรารู้สึกมันมันเหนื่อยมากขึ้น
อืม
มันไม่มีรูมในการที่จะรู้สึกได้พักแบบเหมือนตอนอยู่ออฟฟิศอะ
อืม อืม
แปลกดี
เหนื่อยมากขึ้นเนี่ยทำไมถึงเหนื่อยมากขึ้น ประชุมบ่อยขึ้นไหม
เออเอางี้แล้วกัน
อืม
โดยส่วนตัวแล้วครับ เอาอันนี้แชร์แชร์มุมการการทำงานโดยส่วนตัวนั่นคือหนึ่งตอนนี้เราอยู่ในภาวะที่ไม่ใช่สถานการณ์ปกติ
อืม
ดังนั้นเนี่ยพอมันไม่ใช่สถานการณ์ปกติ แล้วเราทำเรื่องของเกี่ยวคอนเทนต์อยู่แล้วเนี่ย จากคอนเทนต์ธรรมดาที่เราต้องรับผิดชอบอยู่แล้วเนี่ย มันเลยมีโปรเจกต์พิเศษที่ต้องทำเพิ่มขึ้น อันนี้คือหนึ่งนะฮะ
อืม อืม
อันที่สองคือ พอเราไม่ได้อยู่ออฟฟิศเราอยู่ที่บ้านก็จริง
ครับ
แต่จังหวะในการสื่อสารเนี่ย มันไม่ได้ถูกการสกัดกั้นผ่านการน้งผ่านการนัด คือผ่านการนัดมันก็มีแหละ แต่บางทีมันเวลาอยากจะสื่อสารอะไรอ่ะ ทุกคนก็สามารถที่จะยกหูพิมพ์ message แล้วก็ดิ่งตรงมาที่เราได้ตลอดเวลา
ซึ่งแปลว่าแม่งจะถูก disrupt บ่อยขึ้น
ใช่ เราเราเราเลยรู้สึกว่ามันเป็นการ interrupt เราตลอดอะและการ interrupt อะมันไม่ใช่แค่สร้างความรบกวนกับรบกวนโฟกัสนะ
อืม
มันดึง energy อะไรบางส่วนออกไปเหมือนกัน เหมือน เรากำลังโฟกัสงาน A อยู่ B C ตามเข้ามา
อืม
เอออะไรเงี้ย บางทีก็มี D เข้ามาด้วย
อืม
อะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยมีความรู้สึกว่า เอ้ย มันมันเป็นการดึง energy ให้กับ
อืม
ให้กับตัวเราเหมือนกัน แต่อันเนี้ยอาจจะขีดเส้นใต้กรณีที่ว่าเป็นคนที่ดูดูงานหลายส่วนด้วยมั้ง
ทำหลายอย่างต้องติดต่อหลายคน
มันก็เลยอาจจะเกี่ยว ใช่
คือสมมุติว่าถ้าถ้าเกิดมาทำงานออฟฟิศเวลาคนจะคุยกับมึงอ่ะไม่จะมาคุยได้ทีละคน
ใช่
ถูกป่ะ ก็คือเดินมาคุย
ใช่
เอ้ยโอมยังไง แล้วถ้าเห็นว่ามีคนคุยกับโอมอยู่
ใช่ ใช่ ก็เลยรอก่อน
ก็จะรอ แต่ว่าอันเนี้ยแม่งไม่ใช่คือทุกคนไม่รู้ว่าโอมคุยกับใครอยู่
ใช่ อ่ะคิดคิดคิดง่ายๆอย่างเช่น
แต่ อ่า
ผมเนี่ยกำลังทำงานอยู่ เปิดคอมทำงานอยู่ใช่ไหม
อืม
สักพักหนึ่งโทรศัพท์ดังเข้ามา
อืม
ระหว่างคุยโทรศัพท์กับมองโฟกัสหน้าจออยู่เนี่ย Inbox Messenger เด้งเออเด้งขึ้นมา
message เดินขึ้นมา อืม
ทะลึ่งไปเปิดอีเมลหน่อยนึง
อ่า
เราอาจจะ multitask เกินไปก็ได้แต่ว่าเอ้ยมันก็มีขึ้นมาอีก
เออ อืมอืม
อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้น
แต่มันก็จะรู้สึกว่าแบบทุกอย่างที่เข้ามาแม่งคือทุกอย่างที่ต้องทำด้วยถูกไหม
มันใช่มัน พลังโฟกัสในการทำงานของเราอ่ะมันก็เลยถูกแบบเมลดึงไปส่วนหนึ่ง inbox ดึงไปส่วนหนึ่งโทรศัพท์ดึงไปส่วนหนึ่งสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ก็ส่วนหนึ่ง
อืม อืมอืม อืม แล้วเวลาทำงานจริงๆแม่งมากขึ้นไหมหมายว่าได้ทำอยู่กับงานมากกว่าเดิมอีกป่ะ คือบางคนบอกพอไม่มีเดินทางมันต้องมีเวลาเหลืออิสระมากขึ้นสบายมากขึ้นความจริงคือมึง
คือโดยประสบการณ์ส่วนตัวนะอันนี้พยายามไม่ไม่อยากเอาไปเทียบกับใครก็คือว่าโดยส่วนตัวเรารู้สึกว่าเราจมอยู่กับงานเยอะเยอะเยอะกว่า
อืม
เยอะกว่าการเดินทางมามาทำงานออฟฟิศ
อืม
ผมรู้สึกว่าผมตึงอะ
อืมอืม
ผมตึงมากกว่าอยู่ออฟฟิศนะอยู่ออฟฟิศเรารู้สึกว่ากำลัง balance มันได้ดีเพราะว่าทำไมถึง
อืม
balance ได้ดีคือ อย่าลืมว่าตอนเราทำงานออฟฟิศอะตอนเช้าผมมีเวลาฟัง podcast จากการเดินทางนะ
อ่า
ตอนเย็นผมมีเวลาฟัง podcast จากการกลับจากออฟฟิศไปที่บ้านนะ
ไม่มันเหมือนได้ใช้ว่าจริงๆมันคือการ take a break จากงาน
ใช่มันมีช่วงเบรก
อืม
ใช่มันมันมันมีช่วงเบรกแต่ว่า
แต่เนี่ยถ้าตื่นเช้ามาหยิบมือถือปั๊บมี message เด้งมาคือ
โอ้โหมันมันใช่คือ
ถูกไหมอ่าเปิดปั๊บเจอเมลอีก
คืออันเนี้ยลองวิเคราะห์จาก พฤติกรรมตัวเองอะ
อืม
คือถ้าใครเป็นเป็นพวกแบบ active อะหรือ alert อะเห็นเห็นอะไรไม่ได้อะอย่างอย่างผมโดยส่วนตัวผมอะผมเป็นคนเห็นที่ผมจะเป็นคนเคลียร์เมลทุกวัน
อืม อืม โอ้ดีมากเลย
คือถ้าตื่นเช้ามาปุ๊บเนี่ยดันทะลึ่งอะคือล้างหน้าแปรงฟันชงกาแฟแล้วแต่ยังไม่ได้ทำอะไรเสร็จสรรพนะ บ้านไปทะลึ่งไปเผลออะไปเปิดอีเมลก่อนอะ
ด้วยความเคยชิน
ด้วยความเคยชินนะแล้วเห็นอีเมลว่าเนี่ยมีห้าอีเมลอะ
อืม
ที่เหลือลืมไปได้เลยว่าจะทำหมายว่าวางไว้ว่าอยากจะไปอาบน้ำก่อนหรืออยากจะไปกินข้าวก่อน
ก็นั่งเปิดดู
ใช่
ทำ
โหจะนั่งเปิดดูเลยว่าแบบเฮ้ยมันมีอะไรวะมีอะไรด่วนแบบว่าอะไรอย่างเงี้ยเออแต่ถ้าถ้าเป็นคนที่ควบคุมตัวเองได้ดีมี
ตอบ อืมอืม
time boxing ที่ดีก็อาจก็ก็ก็ดีแหละ
ก็เดินออกไปก็ไม่ดูใช่
ก็เดินออกไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยเออแต่แต่แต่ผมเป็นคนประเภทแบบว่า เฮ้ยอะไรมีอะไรวะเนี่ยคือเราเราไม่ให้เราไม่ชอบอะไรที่มันรกอยู่ตรงหน้าเราพยายามรู้สึกว่า
อืม อืม
พยายามเคลียร์ให้มันให้มันมี space ที่เรารู้สึกว่า
อืมอืม
จะได้ไม่ต้องดินพอกหางหมูอ่ะ
เออเออ
เออ
เออ
คือถ้าคนที่มีลักษณะมีความคิดแบบกับพฤติกรรมแบบผมอะเหมือนผมอะ <laughs> จะ
คนชอบเคลียร์เมลชอบเคลียร์แบบ checklist ชอบเคลียร์ปัญหาหรือว่าเห็น
รู้สึกเหมือน เออ ใช่ จะ
noti ไม่ได้อ่ะ
เออจะรู้สึกว่าจะเหนื่อย
เออ เออเออ
ซึ่งผมมาเป็นแบบนั้น
เออ
ซึ่งจริงๆแล้วเราก็พยายามไม่เป็นแบบนั้นนะพี่หนอมเพราะว่า อย่างผมอะผมเทคนิคง่ายๆเลยคือโอเคแหละไอ้เรื่อง time boxing เราอาจจะรู้เป็นทฤษฎีแหละแต่ว่าวิธีเอาตัวรอดของผมแต่ละวันมันคือเรื่อง to do list แล้วก็ตามด้วย priority ว่าหนึ่งสองสามสี่ที่เราควรจะเคลียร์คืออะไร
อืม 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 เออแต่ว่าแต่เข้าใจได้นะมันมีประเด็นหนึ่งคือ to do list แม่งยังต้องทำ
ใช่
งานใหม่ต้องทำ
ใช่
คนที่ interrupt เข้ามาเยอะขึ้น
ใช่ใช่
แม่งเลยทำให้ balance เสีย
ใช่คือคือ to do list อะต่อให้วันหนึ่งเราเราเราตั้งระบบไว้ดีแค่ไหนอะ
อืม
ระหว่างทางระหว่างวันอะมันจะมีสิ่งใหม่ๆเสียบเข้ามาตลอด
ครับ
ซึ่งอันนั้นแหละมันเป็นตัวที่ แล้วคนที่ทำออนไลน์ผมเชื่อเลยว่าปัญหาเดียวกับผม
อืม
คือมันจะมีสิ่งใหม่มาตลอดสิ่งมาให้แก้โจทย์มาให้แก้โจทย์ใหม่ลูกค้าต้องการอันนี้
อืม
โอ อีต้องการแบบนี้เซลล์ต้องการข้อมูลแบบนี้
อ่า อ่า
หัวหน้าต้องการอะไรแบบฉุกเฉินมาแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
พิเศษขึ้นมาอ่า
คือบอกเลยว่าการ work from home เนี่ย โอ้โหมันมันมันมีโจทย์หนึ่งคือการต่อต่อสู้กับกับเรื่องของอารมณ์ของตัวเองด้วย
อืมบวกกับมันไม่ได้ work from home แบบทำที่ไหนก็ได้อย่างที่เราบอกเนาะเพราะมันถูกจำกัดพื้นที่
ใช่ ใช่ ใช่
แม่งก็จะยิ่งเครียดกับการถูกตีกรอบอีกส่วนหนึ่ง
ใช่อันเนี้ยแค่ปัจจัยเดียวคือ อันเนี้ยเรากำลังต่อสู้เกี่ยวกับองค์ประกอบเรื่องเกี่ยวกับเนื้อหางานกับกับกับ
อืม
task ที่เราต้องรับผิดชอบนะ
เออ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 
นี่ยังไม่รวมบรรยากาศที่แบบว่า โอ้เพื่อนก็ไม่มี
เออ
คนให้แซวก็ไม่มี คนมาแซวเราก็ไม่มี
เออ อ่า
ใช่ปะบรรยากาศอีกอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่ใช่
มันมันไม่มีอ่ะเต็มที่ได้เปิดเปิดเพลงแจ๊สคอเปิดเพลงที่เราชอบฟังอะไรแต่ว่า
เออ เออเออเออซึ่งมันก็เหมือนกับอยู่ในคอนโดลุกขึ้นมาเห็นในโต๊ะตัวหนึ่งนั่งทำงาน
ใช่ ใช่อะไรอย่างเงี้ยเออจังหวะ
อ๋อ
room ที่จะแบบเอ้ยพักพักเที่ยงพักเบรกแบบ
อืม
สี่สิบนาทีหนึ่งชั่วโมงเราไปกินข้าวอะไรอย่างเงี้ยมัน
อืม อืม
คือคือคือถ้าคนมีวินัยกับตัวเองมัน
คือถ้าใช้ทฤษฎีเก้าข้อที่แล้วที่เราคุยในเทปที่แล้วได้
ก็ก็ได้ เออ ใช่ใช่ใช่
จัดการได้
จัดการได้แต่ว่า
ก็จะดีขึ้นหน่อย
ใช่แต่ว่าเรื่องเรื่องเรื่องบางเรื่องเนี่ยมันเป็นการต่อสู้เรื่องของความยับยั้งชั่งชั่งใจกับระเบียบวินัยของตัวเองเหมือนกันอะไรเงี้ยเออมัน
เออ อืมอืม อืมอืม ครับ
มันก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันมีความความเหน็ดเหนื่อยอะ
อืม
ในการทำงานอยู่ที่บ้านกับกับความถี่ที่เราได้รับ message
ครับ
จากความต้องการของหลายๆฝ่ายที่เราทำงานด้วย
เออ เออ
เออ
ของพี่พี่มีปัญหาเรื่องหนึ่งคือพี่รู้สึกว่า work from home ทำให้พี่อยากทำงานมากขึ้น
อืม
เออแบบต้องพยายามหางานทำซึ่งก็ได้สมใจ
เออ เออ
เออแต่สมใจปั๊บมันกลายว่าต้องทำในสิ่งที่แบบเราแม่งก็ไม่รู้เราทำได้หรือเปล่า
เออ
เราไม่รู้ว่าต้องทำอะไรเงี้ยอันนี้มันมีโปรเจกต์พิเศษที่ต้องทำกับโอมที่ต้องมาออฟฟิศเงี้ย
เออ อืม อืม เออ
ก็ทำกันแบบเหมือนคนหนักกว่าตอนที่ทำงานปกติด้วยซ้ำอะไรเงี้ยครับอันนี้อันนี้ส่วนหนึ่งที่พี่โดนนะอันที่สองคือพี่รู้สึกว่าพี่ต้องปรับตัวกับอะไรใหม่ๆเยอะมากเลย
เออ ครับ อืม
เออซูมแม่งใช้เป็นแล้วถ้าใช้ไม่เป็นคือโอกาสคุณจะเสียอะไรเงี้ย
อืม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  เออเออ
ก็ต้องหัดทำอะไรเงี้ยซึ่งจริงๆมันไม่จำเป็นคือโดยลักษณะงานฟรีแลนซ์มันไม่ต้องไม่ต้องประชุมออนไลน์
เออเออ
ไม่ต้องทำอะไรอยู่แล้วคุยปกติแต่ว่าอย่างเงี้ยมันมีอัด podcast Secret Sauce ที่ที่อัดกับเคนนักคลินเคนก็แบบอ่ะจะใช้ซูมนะครับอ่ะก็ต้องไปนั่งเปิดแล้วทำไงว่าใช้ยังไง
อืม เออ เออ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 
จัดการไงเซตยังไงก็ต้องมาเรียนรู้
เออ
ซึ่งมันก็มันก็ดีทำให้เราเก่งขึ้นแต่มันรู้สึกว่ามันมีเรื่องย่อยๆที่เราต้องเรียนรู้มากขึ้น
อืม อืม
เออมันมีเรื่องที่เราต้องคิดมากขึ้นอะไรแบบเนี้ย
อืม
แล้วก็เหมือนกับว่าพอเราไม่รู้จะทำอะไรเราแม่งกลับไปทำคอนเทนต์อีก
อืม
พอคอนเทนต์อีกมันก็จะมี noti ของคอนเทนต์มาทักให้เราเออแม่งต้องแบบเฮ้ยต้องทำอีกเปล่าวะต้องนู่นนี่อีกเปล่าวะบวกกับเออมันไม่ใช่งานที่ได้เงินหมดเลยนะ
เออ อืม
แม่งก็จะยิ่งรู้สึกว่าเฮ้ยแล้วเราต้อง selection อันไหนก่อน
อืม
ปวดหัวคือบอกเลยว่าอาทิตย์เนี้ยหลังจากที่อัดวันนั้นนะ
อืม
มาถึงอาทิตย์เนี้ยนอนแบบหลับไม่สนิทหลายคืนมาก
เออ
มีสะดุ้งตื่นบ้างมีแบบนอนไม่หลับบ้างอะไรเงี้ยเออทรมาน
อืมอืมอืม มีมีอีกมุมหนึ่งที่ผมรู้สึกว่ามันมันทำให้เราอึดอัดอะ
อืม
เออมันคือมันคือการการไม่รู้ปลายทางพี่
ว่ามันจะจบเมื่อไหร่
ใช่การไม่รู้ปลายทางว่าเราจะต้องทำงานในสภาพแบบเนี้ย
อืม
อีกนานเมื่อไหร่
อืม
คือบางทีอ่ะเราไปเข้าค่ายอ่ะต่อให้เราไม่ชอบตอนเด็กๆอ่ะ
อืม ห้าวันจบ
เรายังรู้ว่าวันที่ห้าเราได้กลับบ้านนะ
อืมอืม
แต่ <laughs> ณสถานะปัจจุบันเนี่ยเราไม่รู้
เออเออ แล้วไม่รู้ว่ามันจะมากกว่านี้หรือเปล่านะ
ถูก
ที่เราต้องทำในภายใต้ความกดดัน
ถูก
คือมันมันไม่ใช่แค่คำว่า productive ในการ work from home อ่ะแม่งคือการต่อสู้นะจริงๆเราพยายามเลี่ยงกันเองว่าแบบพูดว่าเหมือนกับปรับตัว
อืม
แต่จริงๆแม่งคือการต่อสู้ที่เราต้องปรับจริงๆ
ใช่
แล้วไม่รู้หลังจากนี้จะเกิดอะไรขึ้น
ใช่
โอ้อันนี้ก็เป็นความกดดันอีกแบบนึงที่มันแฝงอยู่
ใช่ใช่
เชื่อว่าหลายคนเนี่ยน่าจะรู้สึกเครียดเหมือนเรา ไอ้อันนี้เชื่อเพราะคุยกับใครหลายคนก็รู้สึกเครียด
เออ ก็มีความตึงเครียดนะเออ
เออซึ่ง ซึ่งความเครียดมันมีแบบนี้ด้วยนะเช่นแบบคุณมีหน้าที่ต้องออกไปทำงาน
อืม
คุณก็จะเสียว่าการออกมาทำงานเนี่ยแม่งเอาตัวเองไปพาเจอความเสี่ยงหรือเปล่า
ใช่
ถ้าแต่ถ้าคุณไม่ออกไป คุณก็จะไม่ได้งาน
ใช่
เออคุณก็ไม่รู้ว่าคุณต้องทำยังไงถึงจะเหมาะสม
อืม
ว่าเฮ้ยแค่นี้พอไม่พอ
อืม
เพราะคุณก็รู้ไม่เดาไม่ถูกว่าเฮ้ยถ้าคุณทำอันเนี้ยจะดีหรือไม่ดีถูกป่ะแต่ถ้าคุณไม่ทำอะไรเลยเนี่ย
เออ
บางทีคุณอาจจะมีปัญหาตอนที่สถานการณ์ทุกอย่างปกติก็ได้
อืม
ถูกไหมดังนั้นทางเลือกมันเหมือนจะมีนะว่า
ถูก
work from home ได้แต่ข้อเท็จจริงจริงคือบางทีแม่งไม่มีทางเลือกนะ
เออ
เออสุดท้ายคือต้องทำงานอยู่ดีแล้วบางทีต้องพาตัวเองเข้าไปเสี่ยงด้วย
อืม
แล้วเสี่ยงก็ทุกข์ใจ
อืม
เอออะไรแบบนี้มีหลายเรื่องที่ที่เกิดขึ้นเชื่อว่าอย่างที่บอกเชื่อว่าหลายคนเป็น
ใช่
เออแล้วมันก็เป็นความระแวงความเครียดอะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้ว
อืม
เออ
คือจะบอกเลยว่า ไวรัสมาครั้งเนี้ยมัน
อืม
มันไม่ใช่แค่ระเบิดเรื่องเกี่ยวกับ พวกเขาเรียกว่าอะไรนะ เศรษฐกิจหรืออะไรหลายอย่างนะผมว่าจริงๆมันเป็นการตั้งระเบิดเวลาเรื่องของสุขภาพจิตคนทำงานด้วยนะ
อืม อืม คนจะบ้าได้นะ
คนจะบ้าเอาไง
เออจริงๆหลายคนหลายคนดูแบบ ดูอะไรอะไรวะดูโมโมโหขึ้นเยอะ
อืม
เออแบบดูแบบหงุดหงิดอะ
ใช่
ดูแบบไม่ไม่ ไม่ดีขึ้น
เออ
เอออ่ะทีนี้มาว่าอีกประเด็นหนึ่งคือแล้วเราแก้กันยังไง
ครับ เราควรจะแก้ยังไงใช่ไหม
เออส่วนตัวนะอันนี้แชร์มุมมองนะโอมแก้ไงบ้าง
อ้าว อ๋อส่วนให้ผมก่อนใช่ไหม
อ้าว ใช่ใช่ให้ให้คุณก่อน
เออ คือโดยโดยปกติแล้วครับวิธีการแก้ของผมอะคือเชื่อมาเสมอว่าพื้นฐานความโชคดีของตัวเองอะคือเป็นคนเป็นคนใจเย็น
อืม
โดยโดยพื้นฐานนะแต่ว่ามันมันก็มีบ้างที่
อืม
ที่เราหงุดหงิดเราฟิลขาดฟิลหลุดอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
อืม อืมอืม
วิธีแก้ของผมอะคือ โคตรง่ายเลยแต่ไม่รู้ว่าหลายคนเอาไปใช้แล้วมัน มันใช้ได้หรือเปล่านะเออ
work หรือเปล่า คือ
คือของผมอะมันคือการ เขียนจดอะไรออกมา
อืม
อืมใช่ คือตั้งแต่วางแผนกับกับวิธีการการกลับมาไปมองปัญหาผมจะใช้วิธีการการเขียนการจด short note จดบันทึกอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ง่ายๆไม่ไม่ต้องในมือถือก็ได้เป็นแค่สมุด สมุดโน้ตเล็กๆอ่ะ
สมุดระบายความเครียดระบายอารมณ์ระบายความรู้สึก
เออมันมันก็ไม่เชิงแต่มันเป็นสมุดทำงานอ่ะ
อืม
เออผมก็จะ
ก็จดในสิ่งที่ต้องทำจดในความรู้สึกจดอะไรแบบนี้บ้างบางเรื่อง
ใช่ ใช่ใช่คือคือคือบางทีหนึ่งคือจดแผนที่เราจะทำใช่ไหมฮะเอาง่ายๆ
อืมอืม
to do list จดไอเดียที่เราคิดออก
อืม
จดผลสรุปที่เราที่มันเกิดขึ้น
อืม
จด หาเอ่อแนวทางแก้ไขปัญหาที่เรารู้สึกว่าเอ้ยเราจะรองรับไว้อะไรเงี้ยหรือ
ครับ
จดในสิ่งที่ที่มันไม่ work
อืม
ใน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 ระหว่างวันทำงานอะไรเงี้ยอย่างเช่นอย่างเช่นตอนแรกที่ผมบอกไปว่าเอ้ยเรื่องของการ เปิดเมลดันไปทะลึ่งเปิดก่อนอะไรเงี้ยเออบางทีมันมันก็ไม่ควรไปเปิดก่อนนะมันมันเหมือนเป็นการเตือนตัวเองอ่ะมันมันเหมือนมันเหมือนเป็นการคุยกับตัวเองอ่ะเพราะว่าพอมัน
อืม อืมอืม ครับ
work from home แล้วอ่ะ
อืม มันก็ต้องตอบประเด็นตัวเองให้ได้
เราก็ต้องคุย เออมันมันมีประเด็นเรื่องของการคุยกับตัวเองเยอะขึ้น
อืมอืม
เออแต่ทีเนี้ยเราคงไม่ไปยืนอยู่หน้าตู้กระจกแล้วก็บอกว่าเอ้ยโอ้
โอมโออย่าเปิดเมลนะโอม
อันนั้นอีกสามเดือนไปเยี่ยมผมด้วยแล้วกันเออ
เออ เออเออ
เอออะไรอย่างเงี้ยมันมันก็คือเป็นวิธีการสื่อสารกับตัวเองอย่างหนึ่งก็คือ
อืม
การเขียนการ short note เนี่ยแต่บางคนอาจจะคล่องกับพวกเอ่อเขียนบนโน้ตเขียนอะไรในพวกโปรแกรมอะไรก็ว่าไปอะไรเงี้ยแต่ผมจะเขียนในสมุดอะไรเงี้ยเออแล้วก็
ครับ ครับ
list ออกมาว่า สิ่งที่มัน work สิ่งที่มันไม่ work
อืม
คืออะไรอะไรเงี้ยครับใช่อันนี้เป็นเป็นเรื่องของระบบระเบียบวิธีการในการทำงานนะแต่ว่าถ้าเป็นทางด้านอารมณ์อะไรเงี้ย
อืม ครับ อืม
ก็เล่นเกม
เล่นเกมเล่นเกมอะไรคุณเล่นเกมอะไร
ผมว่าเล่นเกมฟุตบอลอ่ะผู้ชายอ่ะไม่พ้นพวกแบบฟีฟ่านิ่ง
อ๋ออ๋ออ๋อ อ๋อเอ้ยเพย์ที่คุณซื้อมาก็ได้ใช้ประโยชน์ตอนนี้
ได้ใช้ผมลงทุนซื้อมือสองมาหมื่นหนึ่ง
เออเออจำได้
ได้ใช้ละ
ครับผม
เออเล่นอยู่ไม่กี่เกมแต่ว่ามันก็สำคัญเหมือนกันคือ คือมันติดอะอ่า
ติดอ๋อยังอยู่
คือจะบอกว่า work from home เนี่ยมัน
เออ
มันเป็นอะไรที่ เขาเรียกว่าอะไรนะ มันเป็นการทำงานร่วมกับ ความคิดความรู้สึกกับอารมณ์แบบ ภายในช่วงเวลานั้นตลอดเลยบอกไม่ถูกเหมือนกันเออมันต้อง
อืมอืม อืม
คือแต่ละวันอ่ะคือถ้าวันไหนงานรู้สึกว่างานมันมาเบียดเยอะๆอะ ต้องหาวิธีดีท็อกซ์อ่ะ
อืม
เออจริงๆคือจะเล่นเกมดูหนัง
อืมอืม
ดูซีรีส์อะไรเงี้ยต้องหา room ให้ตัวเองหน่อย
อืม
เออแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็คือต้อง shutdown ตัวเองให้เป็นอ่ะ
เออสำคัญ
สี่ทุ่มถ้าคุณจะไม่คุยกับใครแล้วต่อให้เขาจะคุยกับคุณอ่ะ
คุณก็ต้องคุยกับเขา
ไม่ต้องคุย
จบ
จบเพอแบบจบเพออะไรเงี้ยเพราะ
อืม เพราะมันมีบางคนของคุณเนี่ยชอบส่งมาดึกๆเฮียวันก่อนแม่งส่งมาตีสี่
เออ
แล้วกูเสือกตื่นตีห้ามาเจอเปิดมาเจอตกใจอะไรวะ
เออ เอออะไรอย่างเงี้ยคือคือรู้สึกว่าการ
อ่า เออ
shutdown ตัวเองให้เป็นมันเป็นสิ่งสำคัญแม้ แม้ว่าจะมีหลายคนบอกว่าโอ้โหมันยุ่งยากเนี่ยแล้วเราต้องสื่อสารกันตลอดอะไรเงี้ยแต่ว่า
อืมอืม
เครื่องมือมันก็คือเครื่องมืออะแต่มันอยู่ที่คนใช้อะคนคนบริหารอะ
ครับ ครับ
ถ้าถ้าเราใช้เป็นเราเรากำหนดขอบเขตในการใช้ให้มันให้ให้มันถูกอะ
อืม อืม
เออไม่ให้มันกระทบต่ออีกมิติหนึ่งของชีวิตเราที่ที่เราเคยมีตอนสภาวะที่ปกติอะผมว่ามันมันก็มันก็
ครับ
work นะ
work work
เออแล้วก็คิดว่าอันเนี้ยมันมันเป็นอีกมุมหนึ่งในการลงทุนเรื่องของสภาพจิตใจของเราด้วย
อืมอืม
เอออันเนี้ยที่ที่ที่ผมเรียนรู้
ของพี่อ่ะพี่เริ่มจากนี้ก่อนถ้า work ส่วน work from home พี่จัดที่ทำงานใหม่
เออ
ทำเหมือนว่าเรามีเรามีงานใหม่มีโปรเจกต์ใหม่ทำพี่พี่เปลี่ยนโต๊ะทำงานเปลี่ยนเก้าอี้ทำงานเว้ย
เออ เออเออเออ
เออก็คือเอาแบบเอาที่บ้านนั่นแหละแต่ย้ายที่
เออ
จัดสถานที่ใหม่ให้หมด
ครับ
แล้วพอจัดสถานที่ใหม่หมดก็หางานใหม่ๆที่ทำแล้วรู้สึกว่าเราได้ productive บางอย่างออกไป
เออเออเออ
อ่าอัดคลิปสอนบ้างอัดนู่นอัดนี่เหมือนกับเราได้ทำอะไรบางอย่าง
เออ
ที่เหมือนเดิมที่เรายังทำอยู่ได้เราก็ทำออกไปก่อน
เออ
อันนี้มันเป็นงานหล่อเลี้ยงตัวเอง
เออ
แล้วก็งานที่ไม่อยากทำมันจะมีปัญหาเช่นแบบ week ที่ผ่านมาเนี่ยมันมีทั้งงานที่ต้องทำเป็น special project
ครับ
กับงานที่ต้องทำ content page ที่มันเป็นเรื่องด่วน
อืม
เราก็พยายามจะ select บางอย่างที่เราทำได้กับทำไม่ได้
ครับ
เข้าด้วยกัน
อ่า
อ่าอันไหนทำไม่ได้ก็โยนไปก่อน
อ่า
อันไหนทำได้ก็ก็ทำแล้วก็บอกตัวเองว่าอันที่ไม่ทำเนี่ยก็คือเราเลือกแล้วนะ
ครับ
ไม่ต้องเสียใจเดี๋ยวเอาเวลาก่อน
อืม
เอาบางอย่างไว้ก่อนอันนี้อีกเรื่องแล้วก็สุดท้ายไปวิ่ง
เออ
ออกกำลัง
เออเออ
เหนื่อยแล้วแม่งไม่เครียด
เออเออ
เออแล้วก็ผ่อนปลนตัวเองบ้างจริงๆมันมีคำนี้ที่ดีนะคือถ้าเดิมคุณเป็นคนที่แบบเข้าฟิตเนสอาทิตย์ละสามวันตอนนี้ฟิตเนสปิดเข้าไม่ได้
เออ
บางทีช่างแม่งไปแดกโค้กกินเฟรนช์ฟรายอะไรก็ได้ให้
เออ
ให้คุณรู้สึกว่าชีวิตแม่ง happy อ่ะคืออย่าไปเข้มงวดกับตัวเองในภาวะที่ตัวเองเครียดนะ
อืม
บางทีมันทำให้คุณแบบยิ่งเครียดกว่าเก่าทำให้คุณแบบรู้สึกแบบแม่งทำไมแบบเหนื่อยขนาดนี้
ไอเรื่องอาหารนี่ก็สังเกตตัวเองเหมือนกันนะว่าอยากกินของหวานเยอะขึ้น
อืม ใช่มันเครียดมันเครียดคือทุกคนอะเครียดแต่ว่าพยายามทำให้มันดูไม่เครียด
อืม ใช่
แต่ด้วยกระแสสังคมมันเป็นแบบ productive มากขึ้นอ่ะมันมันแบบไอ้เหี้ยถ้าผมไม่ productive มันจะรู้สึกผิดอ่ะ
เออ
ซึ่งจริงบางทีไม่ใช่นะบางทีแบบเราเป็นคนอ่ะเราทำได้แค่นี้ไม่ผิดนะเว้ย
อืม
ก็อยู่กับมัน
ใช่
ใช้เวลากับมันออกกำลังกายบ้างหาข้อดีของมันบ้างว่าได้มีเวลาอยู่กับคนในครอบครัวก็ได้
เออ
เอออะไรแบบเนี้ยก็อาจจะดีขึ้นอย่างคุณก็ได้อยู่กับเมียตลอดเลย
ตอนนี้ไม่รู้เป็นโอกาสหรือปัญหาเนี่ย
<laughs> เพราะเมียก็ work from home ใช่ป่ะ
เออ
เออเนี่ยอย่างเงี้ยมันก็จะได้เจอกันบ่อยขึ้น
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ครับใช่
อืมอะไรอย่างเงี้ยก็ทุกอย่างมันก็จะมีข้อดีและข้อเสียของมันแหละ
อืม
แต่ยอมรับข้อเท็จจริงหนึ่งอันนี้ยอมรับตรงๆว่าไม่ชอบ work from home
ผมก็ไม่ชอบ
เออ
เออ
ต่อให้ productive แค่ไหนต่อให้ทำแล้วดีขึ้นแค่ไหนผลงานดีขึ้นงานมากขึ้นอะไรดีขึ้นแค่ไหนเนี่ยส่วนตัวไม่ชอบ
ไม่ชอบเลย
อืมคือชอบ work from home แบบจริงๆมันไม่ได้ไม่ชอบ work from home หรอกเราไม่ชอบ work from แบบที่แคบๆที่เราอยู่ได้แค่เนี้ย
อืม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 
เราชอบเลือกสถานที่ที่เราจะไปได้
ใช่ใช่
เออนี่คือนี่คือปัจจัยสำคัญถ้าเรามีร้านกาแฟเรามีเห็นคนเรามีเจอคน
เออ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 
เราได้จ้อแจ๊คนบ้างคุยกับคนบ้างมันจะรู้สึกดี
เออ จะดีจะดีใช่ใช่
ใช่ครับดังนั้นแต่ว่ายังไงก็ตามมันก็ จะผ่านไปในที่สุด
ใช่
มันเป็นชั่วครั้งชั่วคราวที่มาเกิดกับชีวิตเรา เชื่อว่าทุกคนที่ดูคลิปนี้อยู่ก็รู้อยู่แล้วว่า ในอนาคตเนี่ยเดี๋ยวมันจะผ่านไป
ครับ
เป็นกำลังใจให้
ใช่ครับ
ครับผม
ทุกๆคนเนาะ
สู้กันต่อไป
อ่านี่ก็คือประสบการณ์ที่เอามาแชร์กันว่า
ใช่ครับ
หัวข้ออะไรนะ
work ลืมเลย
เออ
work from home ประสบการณ์จริงแล้วกัน
เออหรือแบบมีปัญหาในการ
เออ
work from home หรือเปล่าเออใช่
ปัญหาในการ work from home ของคุณคืออะไรอะไรแบบเนี้ยก็เราของเรามาแชร์ให้ฟัง
ครับอืม ครับผม
ถ้าคุณมีก็แชร์เราฟัง
ครับ
ครับผม
อ่า
อ่ะ
นั่นนั่นเองนะอันนี้ก็คือประสบการณ์ก็คือไม่มีทฤษฎีอะไรมามาอ้างอิงหรอกเพราะว่าเราคุยกันนอกรอบแล้วว่าการมาแชร์ประสบการณ์กับเนี่ยสองอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมามันน่าจะเรียวกว่า
เออ อืม ใช่ มันเป็นความรู้สึกจริงๆ
น่าจะ ใช่ใช่ใช่
ที่อยากเล่าให้ฟังอะไรเงี้ยนะครับก็สู้กันต่อไป
ใช่ครับใช่ โอเคครับ
ติดตามพวกเราได้เหมือนเดิมครับแน่นอนเอาเป็น podcast ก่อนนะครับก็
เออ
Spotify
เดี๋ยวก่อน
อะไรอะไรอะไร
ลืม Beyond เลย
เออเออใช่ใช่ใช่เอาบิยอนว่าไง
เออ Beyond ศูนย์จุดสี่
เอาอะไรเดีย
Beyond ศูนย์จุดสี่ เนี่ยผมเพิ่งมาคลายเครียดฮะแต่ดูไปแล้วเหมือนเครียดกว่าเดิม
อืม เรื่องเรื่อง
แพลตฟอร์ม
อ๋อ คุณรู้แล้วใช่ป่ะ
Net Netflix ฮะ
ตอนแรกเนี่ยจะดูจะดู
ใช่ครับ
จะดูจะดู
ครับผมเออใครที่คือเล่าก่อนนะฮะใครที่ชอบหนังแนวเหมือนอารมณ์แบบ
ครับ ตีความหน่อยไหม
แนวตีความแนวดิสโทเปียหน่อยแนวเอ่อเล่าเรื่องแบบมีชั้นเชิงมีนัยยะมี meaning มีอะไรอย่างเงี้ยครับก็ลองไปติดตามภาพยนตร์ชื่อว่าแพลตฟอร์ม
อืม อืม อ่า อ่าอ่า ใน Netflix
ทาง Netflix ซึ่งเป็นภาพยนตร์สัญชาติสเปนนะ
อืม ครับ
เออแล้วแล้วเป็นงานกำกับครั้งแรกของผู้กำกับคนนี้ด้วย
อืมเดี๋ยวไปดู
เออซึ่งเขาอยู่ในแวดวงภาพยนตร์มาสิบห้าปีได้มั้ง
ไม่แต่ซึ่งมันจะ feel feel เดียวกับ work from home กันนะ เพราะมันอยู่ในพื้นที่จำกัดนี่
ใช่อยู่ในพื้นที่พื้นที่ที่จำกัดอะไรเงี้ยเออเรื่องราวมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเป็นคุกเขาเรียกคุกแนวแนวตั้ง
เออ ครับผม ชนชั้นที่ต่างกันอะไรเงี้ยครับ
เอออะไรอย่างเงี้ยครับเออมันก็เล่าผ่านเรื่องของชนชั้นอำนาจ
อืมอืม
ผ่านตัวละครที่ติดคุกแล้วก็อาหงอาหารอะไรที่ส่ง
ครับผม
มาอะไรเงี้ยก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งคือใช้ใช้เวลาไม่นานนะชั่วโมงชั่วโมงครึ่งอะไรเราๆเนี้ยฮะเออก็ถือว่าน่าสนใจนะถ้าวันหยุดสุดสัปดาห์ก็ลองไปหาชมกันดูที่ที่
ครับ ชั่วโมงครึ่งเออใช่ อืม
Netflix นะครับ
ได้ครับอ่ะฝากติดตามโซเชียลของเรา
อ่าแพลตฟอร์ม ครับผม
ถ้าเป็น podcast แน่นอนฮะกับ Spotify Office ศูนย์จุดสี่
อืม ครับ
Podbean Office ศูนย์จุดสี่แล้วก็
อ่า
Channel ประจำใน SoundCloud คือโลกไปไกลแล้ว
Apple ด้วย
Apple Podcast ด้วยเออลืมเออลืมเพราะไม่ค่อยได้สนใจ Apple Podcast Apple Podcast อีกช่องหนึ่ง
เออใช่ Apple ใช่ ครับ ใช่ครับ
ก็ประมาณนี้แล้วก็ YouTube ครับ ตอนนี้เป็นคลิปวิดีโอแล้วก็ชอบไม่ชอบฟังก็ได้อะไรก็คอมเมนต์บอกเราได้
อืม ใช่ครับ
นะครับ แล้วก็ถ้าเป็นโซเชียลในฝั่งที่เป็นคอนเทนต์
อ่าก็มีทาง
ก็จะมี
Facebook นะฮะ
ครับ
Twitter
ออฟฟิศ ศูนย์จุดสี่ ทั้งคู่
อ่าถูกต้องครับผม
ใช่ครับ ซึ่งช่วงนี้เงียบหน่อยนะ
ใช่แล้วก็ถ้าใครอยากกำลังจะมองหางานใหม่ๆนะเราก็มีกลุ่มหางานกับ
อืม
ออฟฟิศ ศูนย์จุดสี่ ครับผม
ครับผม
อืม
โอเคงั้นฝากไว้เท่านี้
ครับ
วันนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่ตอนต่อไป
ครับ ครับ
ฝากติดตามด้วยครับผม
สวัสดีครับ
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 ออฟฟิศศูนย์จุดสี่
ไม่หลุดไม่หลุด อุ๊ย ไฟช็อต